ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอ
ป้าบอกให้รออยู่ห้องนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเนื่อง ท่าทางเขาเป็นยังไงบ้าง
ลักษณะเป็นคนใจเด็ดคงจะไม่ยอมกลับง่ายๆหรอกค่ะ
แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงป้านี่มันจะเป็นคนบอกให้แม่มันทำแท้
โอ้หยุดคุณปานอย่าพูดพูดอย่างนั้น
ขอบใจจ้ะ งั้น เดี๋ยวฉันเข้าไปเจรจากับเขาเอง ป้าดูแถวนี้ไว้นะอย่าให้ใครมายุ่มย่ามหน้าห้องนะ
ค่ะคุณปานค่ะ
คุณพ่อคะ
เธอเหรอรังรอง ที่เป็นลูกของแสงล่ากับคุณรังสี
ประหลาดใจมากเหรอที่ยังเห็นฉันมีชีวิตอยู่
ฉันต้องประหลาดใจสิ เพราะฉันไม่เคยรู้เรื่องเธอมาก่อน ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าเธอมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลย แม่เล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนคุณบังคับให้แม่ทำแท้ง บังคับให้ฆ่าฉัน สายเลือดคนเดียวของสุริยทิศ แปลกใจสิ ว่าทำไมฉันยังรอดมาได้ ไอ้ความเลวที่คุณทำไว้ วันนี้มันยังหลงเหลือร่องรอย บาปกรรมมันตามคุณทันแล้ว ฉันจะมาทวงชีวิตของฉันคืน
เลิกพูดจาเหลวไหลในบ้านนี้ได้แล้วนะ เธอนี่มันแต่งเรื่องเก่งจริงๆเลยนะ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะ ให้เธอรีบออกไปก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธอเข้าคุก คนที่นี่เขาไม่มีวันเชื่อพวกสิบแปดมงกุฎอย่างเธอหรอก ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าคุณรังสีมีลูกไม่ได้ และทายาทคนเดียวของเราก็คือภาสกร
ไอ้เด็กกำพร้าที่คุณอุปโลกขึ้นมาเป็นลูกเหรอ ฉันต่างหากฉันนี่แหละทายาทตัวจริงของรังสีสุริยทิศ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ออกไปจากบ้านนี้นะ
ฉันมีหลักฐานมาพิสูจน์
ออกไป
ฉันพร้อมจะให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย แล้วถ้าคุณยังไม่เซ็นพบพ่อเลย ฉันออกไปพบเองก็ได้
เดี๋ยว เธออยู่ที่นี่ ฉันจะไปตามคุณรังสีมาพบเอง
เออเป็นยังไงบ้างคะคุณปาน
ป้าเนืองเฝ้าหน้าห้องไว้ให้ดีนะอย่าให้เด็กคนนี้มันออกมาได้นะ
อ๋อ ค่ะแล้วคุณปานจะทำไงต่อคะ
คุณปานครับ
อุ้ย
คุณรังสีให้มาตามฮะ มีอะไรกันนะฮะ
อ๋อ ไม่มีจ้ะ
พอดีถึงเวลาที่คุณรังสีต้องขึ้นไปกล่าวต้อนรับคุณหนึ่งแล้วครับ คุณไม่มีอะไรแน่ สีหน้าคุณไม่ดีเลย
เออ คือมันมีพวกสิบแปดมงกุฎมาแอบอ้างว่าเป็นลูกคุณรังสีน่ะ ฉันก็เลยขังมันไว้ในห้อง
จริงเหรอฮะ เดี๋ยวผมโทรแจ้งตำรวจเอง
เอออย่าอย่า คือ ฉันไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้งานเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาจัดการก็ได้ ออกไปข้างนอกก่อนเถอะ
ต่อไปนี้ ขอเชิญคุณรังสี และคุณปานรวีสุริยาทิพย์ กล่าวต้อนรับคุณภาสกรครับ
นี่ ไม่ตามให้นี่หว่า เปิดประตู เปิดประตู ฉันบอกให้เปิดประตูไงเล่าเปิดโอ้โถไว้เปิดดิ บอกให้เปิดประตูเปิดขอให้พังเลยเปิด บอกให้เปิดประตู
เอออย่าอย่าอย่าเสียงดังค่ะอย่าเสียงดัง
ป้า ป้าเปิดประตูให้หน่อย ป้า
ผมต้องขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ยอมสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาเพื่อให้การต้อนรับ ภาสกรในวันนี้ขอบคุณมากครับ
เปิดประตูสิโว้ยขังไว้ทำไมเปิดเฮ้ยเปิดให้หน่อยป้า ป้าเปิดให้หน่อยปะโถเอ้ยเปิดเอาไว้เปิดขังอย่างนี้ได้แล้วเปิด ไม่เปิดใช่ไหม ไม่เปิดใช่ไหมไม่เปิดประตูใช่ไหมไม่ไม่
และสำหรับในค่ำคืนนี้ ผมถือว่าเป็นความสำคัญของผมอย่างยิ่ง ที่ลูกชายของผมคนนี้ เรียนจบ ปริญญาตรี วิชาการจัดการ จากมหาวิทยาลัย ที่มีคุณภาพที่สุด ในอเมริกาพร้อมกับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย ขอบคุณครับขอบคุณ และขอทุกท่าน ให้การต้อนรับ ลูกชายคนเดียวของผม คุณภาสกรสุริยาทิตย์ครับ
โอ้ย
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอพูดว่า ตัวผมเนี่ย รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีคุณพ่อคอยให้ความสนับสนุนมาตลอด แล้วก็มีคุณแม่นะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอมา
อ๋อ ตายแล้วไฟไหม้ โอ๊ย ตายคุณพระช่วยคุณพระช่วยจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่คุณคุณอย่าเป็นอะไรนะคุณ คุณตายแล้ว ทำยังไงดี คุณ อ่ะคุณคุณ
เออแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับณ บัดนี้ผมจะขอประกาศว่า ผมจะขอแต่งตั้ง คุณภาสกร ให้เป็นกรรมการบริหาร ของบริษัทคนหนึ่ง พร้อมกับถือหุ้นใหญ่ของบริษัทด้วย
คุณน้าทำแบบนี้ได้ยังไง ไอ้ลูกเลี้ยงเพิ่งกลับมาก็มีตำแหน่งสูงกว่าผมแล้วเหรอ
และพร้อมกันนี้ ผมก็จะขอถือโอกาส ลาพักงานของบริษัท โดยจะมอบหน้าที่นี้ ให้กับคุณปานลวี เป็นผู้ทำหน้าที่แทนผม ทรัพย์สินของบริษัททั้งหมด ผมขอยกให้ คุณปานรวี และคุณภาสกรคนละครึ่งครับ
ถ้าลูกบุญธรรมได้สมบัติขนาดนี้ แล้วลูกจริงๆล่ะคะคุณพ่อ
เธอเป็นใครอ่ะ
คุณไม่รู้จักหนูหรอกค่ะ แล้วคุณก็ไม่คิดว่าหนูจะมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ หนูชื่อรังรอง ทองบุตรล่า
ทองบุตรล่าเหรอ
ค่ะ ทองบุตรล่า นามสกุลเดียวกับแม่แสงล่า ภรรยาเก่าของคุณไงคะ แม่แสงล่าตายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หนูก็เลยตัดสินใจเดินทางมาหาพ่อผู้ให้กำเนิดหนู ที่ทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูยังไม่เกิด ฉันเป็นลูกของแม่แสงล่า ที่เกิดจากคุณรังสีสุริยาทิต หนูเป็นลูกแท้ๆของคุณ เป็นสายเลือดเพียงคนเดียวของคุณไงคะ
ไม่จริงนะคะคุณแม่ เป็นไปไม่ได้อะ
ลูกเหรอ
หมอหมอครับเร็วครับ หมอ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 ช่วยด้วยหมอเร็ว
คุณหมอ หมอครับ
พาคุณรังสีไปที่ห้องเร็ว คุณหนึ่งช่วยกัน
คุณพ่อทำใจดีไว้ครับ
ใครก็ได้ช่วยจับผู้หญิงคนนี้ที มันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎมาหลอกต้มตุ๋นชาวบ้านอ่ะ
หยุดนะหยุดนะหยุด นี่เป็นแหวนที่คุณรังสีให้กับแม่ฉันไว้ แล้วฉันก็พร้อมที่จะพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ว่าฉันเป็นลูกของคุณรังสีสุริยาทิตย์จริงๆ กล้าพิสูจน์ไหมล่ะคุณปานวี